มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามารับชมนะครับ Altis ตัว GR Sport เดิมแท้โรงงานทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะ ปรับราคาลงมาเกือบแสนนะฮะสำหรับคันนี้นะ ราคาเต็ม 700,000 กว่า แต่วันนี้ไม่ขายแล้วนะครับใครที่สนใจอยากรู้ราคารายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ ตามไปดูต่อผมในคลิปเต็มได้เลย วันนี้เดี๋ยวผมพาไปรีวิวแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะครับ วันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะมีรถสวยรถดี มาแนะนำมารีวิวอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ กับคันนี้เลย Toyota Corolla Altis นะครับผม 1.8 GR Sport โฉมปี 2022 นะพี่ๆ แล้วเลขไมล์หลักหมื่นโลนะครับ ไมล์น้อยมากนะฮะ ไมล์40,000 โลนะครับ คันนี้นะประวัติเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติให้เห็น กับราคาที่ปรับลงมานะครับผม เกือบแสนนะฮะจากราคาเต็มเนี่ย700,000 กว่า วันนี้ผมไม่ขายแล้ว ผมขายเพียงแค่ 699,000 บาท พี่ได้ตัวชุดแต่ง GR ไปนะครับผมพี่ได้ตัวท็อปสุดของ Altis ไปนะฮะตัวเบนซินล้วนนะ คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยววันนี้ตัวรถสภาพจะเป็นยังไงบ้าง ตามผมไปดูได้เลยนะครับ ราคาดีนะครับ ผมบอกได้เลยฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาท 11,000 บาทประมาณนี้เลยนะฮะ ตลอดอายุสัญญานะครับ ถ้าพี่ๆเครดิตดีเนี่ยได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย 2.69 นี่คือ rate ต่ำสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ ตัวรถนะบอกเลยว่าสภาพกริบมากๆ สีดำสนิททั้งคัน พี่ๆท่านไหนที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะฮะ รอยตรงรอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทกันแบบนี้นะฮะไฟหน้านะครับเป็น Full LED นะครับโปรเจคเตอร์นะ Daytime Running Light เป็น LED ไฟตัดหมอกคู่ล่าง เดิมแท้มีมาให้แต่งจากโรงงานนะฮะกระจังด้านหน้านะครับผมสวยๆแบบนี้ริ้วรอยไม่มีขีดไม่มีข่วน นะฮะโลโก้ของเขาที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าเราคันนี้มีให้ ทะเบียนนี้เลยนะครับ 6794 กรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็ตัวฝาโปร่งเนี่ยพี่ๆสังเกตนะผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยมาก สีเดิมๆนะฮะสีดำสนิทเลย แล้วเขาก็จะเป็นประกายมุกน้ำเงินด้วยสำหรับสีดำนะ สวยมากนะฮะนี่ใช้คำว่าสวยได้เกินเกินจริงๆนะฮะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆนะฮะไฟนะครับรอยตรงรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยคราบรอยเหลืองไม่มีแน่นอนนะฮะชุดแต่งเดิมแท้ GR Sport รอบคันนะครับรอยต่อตัวรถพวกนี้แนบสนิทพี่ๆสังเกตนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อคมๆ แล้วตัวนี้นะครับแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงาน two-tone ปัดหน้าเงา นะฮะขอบ 17 นิ้วยางขนาด 225/45 นะครับ R17 นะฮะดอกล่องยางเหลือหนาลึกนะครับยางปี 22 ยางติดรถนะครับผม ดิสเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อนะครับมีกระจายแรงเบรก BAA นะครับผมเสริมแรงเบรก มี ABS ครบเลยกันลื่นกันถลายครบเลยโช้คอัพเดิมนะครับภายในเดิมๆเลยพี่ๆ นะฮะ ตัวนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าขับดีมากๆนะฮะแล้วก็กระจกเดิมแท้จาก Toyota นะฮะสวยมาก ภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยจริงนะฮะแล้วก็ warranty ประกันศูนย์เนี่ยยังเหลืออยู่ให้ใช้นะฮะก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะมีคิ้วกันสาดตกแต่งเพิ่มเติมมาให้นะครับแล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยได้สีโครเมียมนะ ฮะ blind spot monitor นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตาด้านข้างตัวรถก็มีมาให้นะฮะสำหรับตัว GR Sport นะครับภายในนะฮะเอาติดตัว GR เนี่ยนะครับเขาจะได้ เบาะหนังสีดำแล้วก็สลับตัดกับสีแดงนะครับ เนี่ยแผงประตูนะฮะสวยๆแบบนี้มือโปงมือเปิดไร้ริ้วรอยนะครับรถปีใหม่มากพี่นะฮะและราคาหายไปเกือบแสนแล้วนะครับผมลดราคาบอสผมนี่จัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะฮะ นี่นะครับใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์รีบเลยนะครับพี่ๆนะเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ โอ้โหเม็ดอาร์คสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยแนบสนิทแน่นอนพี่ๆแล้วแน่นมากกระดูกงูนะครับเนี่ยสปอตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับพี่ๆนะดูรถนะครับผมให้ดูคำนึงถึงโครงสร้างเป็นหลักนะครับโครงสร้างสวยต้องเป็นอันดับแรกอย่างที่2นะครับผม เครื่องยนต์อย่างที่3ดูออปชันฟังก์ชันภายในว่าใช้การได้อยู่หรือเปล่าอันนี้คือ3 trick เล็กๆนะฮะในการดูรถมือ2นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูหมดเลยในคลิปนี้นะใหม่มากสีดำเดี๋ยวออปชันฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมอีกทีหนึ่งนะครับตัวหัวเบาะนะครับปั๊ม GR มาแบบนี้นะครับเบาะทรง bucket seat นะฮะดำแดงเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับพับไฟฟ้า8ทิศทางมีตัวดันหลังไฟฟ้ามาให้นะครับแล้วก็ดูโครงสร้างของเขานะฮะรอยต่อตัวรถน็อตเสาบีนะครับพี่ๆนะไม่เคยถอดไม่เคยขันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของน็อตกรประตูน็อตยึดกรประตูเนี่ยก็ไม่มีรอยขันเหมือนกันนะฮะตัวนี้นะครับผมแผ่นเพจเลเวลนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มเลขคงเลขเครื่องตรงกันหมดผลิตปี 2022 นะครับ นี่สวยมากนะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆสำหรับคันนี้นะครับแล้วให้ดูเบาะผู้โดยสารแถว2นะครับต้องเรียกได้ว่ากว้างมากนะสำหรับอัลติสเป็นรถที่ ช่วงล่าง TNGA แล้วเรียบร้อยนะครับอิสระซ้ายขวานะฮะช่วงล่างดีนะครับโครงสร้างดีนะฮะภายด้านหลังเนี่ยนั่งสบาย มีแอร์หลังมาให้นะครับสำหรับตัว GR นะครับแล้วก็มีที่วางแขนพักศอก นี่มีที่วางแก้วให้ด้วยคันนี้ติดม่านหลังมาให้แล้วนะครับนี่ม่านหลังมานะครับกันร้อนนะเพิ่มความ exclusive ให้ด้วยนะแล้วก็มีเรื่องของคาร์ซีทนะครับ ติดตั้งมาให้เนี่ยพี่ๆดูนะด้านหลังตัวนี้จะเป็นรอยคีบ robot จากโรงงานรอยคีบ robot เนี่ยสำคัญยังไงนะครับพี่รอยคีบ robot เนี่ยเป็นรอยที่โรงงานนะครับนำโครงสร้างของตัวรถเนี่ยไปจุ่มสีเขาจะใช้วิธีการจุ่มสีเขาจะใช้หุ่นยนต์เนี่ยคีบโครงสร้างตัวนี้ไปจุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโรงงานต้องทิ้งรอยนี้ไว้นะครับเป็นรอยหุ่นยนต์รอยคีบ robot เขาเรียกรอยคีบ robot นะครับสังเกตได้เลยถ้ารถทำสีมาไม่มีแน่นอนรอยคีบ robot นะครับ อันนี้ยังเดิมอยู่นะครับทั้งคัน ดิสหลังหน้าหลังนะครับแม็กสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยเบียดขอบฟุตบาทรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับผมมาพร้อมไล่ฟงไล่ฝ้าให้พร้อมนะฮะไฟด้านท้ายเป็น LED หมดนะครับลาย guiding เส้น LED สวยๆนะครับไม่แตกไม่ร้าวมีตัวโลโก้ Toyota Altis นะครับด้านหลังมีโลโก้ GR มานะครับ GR Sport นะฮะเป็นเบนซินล้วนนะพี่ๆเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีให้ นะครับนี่สวยๆแบบนี้พี่ๆส่วนลดเป็นแสนนะครับรีบเลยนะพี่นะนะฮะ ใครไวใครได้นะครับนี่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย มีเรื่องของแม่แรงยางไหลนะครับแม็กอะไรเนี่ยนะครับเป็นลายเดียวกันกับล้อที่ใช้ด้วยไม่ใช่แม็กกระทะนะฮะเป็นลายเดียวกันแล้วซีลทางมะพร้าวด้านล่างตรงนี้นะครับผมเนี่ยเป็นสีไข่ไก่ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ Toyota นะฮะก็จะได้เป็นสีไข่ไก่แบบนี้นะครับโครงสร้างตัวรถด้านหลังเนี่ยสวยมากนะฮะมีไฟส่องสว่างให้ด้านหลัง น็อตยึดฝาท้ายนะครับที่เราควรต้องดูนะฮะว่ามีการเปลี่ยนมีการแกะมาหรือเปล่า นะครับเนี่ยน็อต2ตัวเนี้ยนะฮะพี่ๆสังเกตนะไม่มีรอยขันเลย ไฟนะครับเขาใช้เดิมแท้ไทยโคยโตะจากศูนย์นะต้องเป็นของไทยโคยโตะ นะครับร่องรางน้ำสปอร์ตเม็ดอาร์พวกนี้ชัดเจนนะครับผมพามาดูแบบละเอียดเลยพี่ๆเหมือนพี่ๆเนี่ยเดินทางมาดูรถเองที่บริษัทผมทอโต้เลยนะครับพวกนี้สวยหมดนะฮะ ผมรับประกันให้ได้ นะครับมี warranty ให้นะฮะมีตรวจลงตรวจรถให้ด้วยจากบริษัทนอก ไฟส่องสว่างติดครบปกติหมดนะฮะ สภาพสวยสภาพเนี้ยบนะครับผมในราคาดีๆแบบนี้พี่ๆ นะฮะใครไวใครได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ สวยมากนะฮะสำหรับโฉม GR นะค่อนข้างหายากแล้วนะพี่นะนะฮะเนี่ยภายในกว้างๆแบบนี้นะครับที่วางแขนพักศอกเป็นหุ้มหนังหมดเลยพวกนี้วัสดุดีมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวพิเศษตัว GR นะฮะชุดแต่ง GR เดิมแท้รอบคันนะครับผมซอกน็อตเสา A เสา B เนี่ย ผมให้ดูแบบละเอียดเลยบันไดเนี่ยไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลยพี่ๆนะครับเนี่ยน็อตยึดเสา B ยังสวยอยู่เลยนะฮะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับพวกนี้ดูให้ครบดูให้ละเอียดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูออปชันกันบ้างดีกว่าโครงสร้างก็จะประมาณนี้แล้วกัน กระจกนะครับเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ได้ทุกบานเซ็นทรัลล็อกล็อกรถแล้วกระจกมีให้นะครับแล้วก็มีปรับพับกระจกหูช้างเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว นะฮะตัวเบาะนะครับปรับได้8ทิศทางนะฮะมีแอร์แบ็กใต้ ที่ใต้เบาะนะครับหัวหมอนปัก GR แบบนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าเป็นตัวรถนะ อัพอึ๊บนะฮะไฟนะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ ปรับอัตโนมัติได้แล้วก็ไฟเนี่ยสูงปรับได้5ระดับ นี่แล้วก็มีเซต หน้าจอนะครับเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกุญแจเป็นแบบนี้ นะฮะเป็นกุญแจรีโมท ตัวปุ่มกดเนี่ยนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยตัว GR เนี่ยนะฮะก็จะเป็นโลโก้ GR แบบนี้นะครับ เครื่องเงียบมากนะสำหรับ GR Sport นะครับ เครื่องเงียบมากๆนะฮะ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 44,119 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบสีหน้าจอดิจิตอลนะฮะ สภาพตัวรถเนี่ยสวยมากมี Adaptive Cruise Control พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS เบามากๆ แล้วบังคับควบคุมทิศทางได้ง่ายมากๆด้วยนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะฮะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วเรียบร้อยนะครับแจ้งเตือนก่อนการชน ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า แจ้งเตือนการออกนอกเลนมีให้ครบนะครับหรือจะเป็นสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายได้หมด มี Paddle Shift ไว้ให้นะครับผมสำหรับพี่ๆที่เปลี่ยนเกียร์เองนะปุ่มบวกปุ่มลบนะครับมีให้ นะฮะ ไฟสวยมากนะฮะโอ้โหหรูหรามากนะพลาสติกซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยตรงนี้นะครับ หน้าจอ touch screen นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย นะฮะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมเข้ากล้องถอยให้ดู มีกล้องถอยนะครับ เส้นบอกระยะชัดเจนแบบนี้นะครับ กล้องถอยก็ไม่หลอกตาชัดเจนแบบนี้ฟิล์มติดมาให้ครบ นะฮะแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมเทคโนโลยีการฟอกอากาศแบบ nanoe นะครับฟอกอากาศฟอกฝุ่น PM 2.5 ได้ เพราะฉะนั้นพี่ๆ สะดวกสบายหายห่วงได้เลยว่าภายด้านในตัวรถเนี่ยบรรยากาศดีแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ไว้ใจได้เลย มี wireless charge ด้านล่างมาให้นะครับชาร์จไร้สายนะอาจจะมืดหน่อยนะครับผมนี่ เป็นชาร์จไร้สายอยู่ตรงนี้นะครับการลื่นการถลายมีมาให้นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตโหมดการขับขี่จะมีสปอร์ตกับ normal นะครับ ลองกดปุ่มนะครับ หน้าจอสี TFT ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็มีเกียร์ manual ไว้ให้นะครับผมเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับ มี auto brake hold ที่วางแก้วมีให้คอนโซลตรงกลางสวยๆ หัวกงหัวเกียร์นี่พวกนี้ไม่ช้ำนะครับผม ด้านในนะครับที่วางแขนพักศอกนะครับก็จะมีช่องชาร์จไฟ USB ให้แล้วก็เอ้ยเป็นUSB Type C นะครับแล้วก็จะเป็น outlet charge ให้ 1 ช่องนะครับที่วางแขนพักศอก สวยมากนะครับ ใช้งานได้จริงนะสำหรับคันนี้ แล้วก็เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับ ผมเอกสาร คู่มือการใช้รถนะฮะอยู่ครบเลยนี่ นะครับสภาพตัวรถสวยมากนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่าใครหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะฮะอันนี้เป็น รถบ้านนะฮะรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ จากป้ายแดงนะฮะ ต้องบอกเลยว่าแอร์บงแอร์แบ็กครบๆนะครับไฟติดครบปกติทุกดวง กระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับอันนี้คือกระจกเดิมแท้โรงงาน นะฮะไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดมชมนะฮะในส่วนของห้องเครื่องนะฮะว่าคันนี้เนี่ยสวยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วนะครับ อ่ะตามกันมาดูแบบ real ๆเลยพี่ๆไม่มีตัดต่อนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับพี่ๆนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2ZR นะครับผมรหัสเครื่องของเขาเนี่ย 1.8 ลิตรนะครับผมตัวนี้เบนซินล้วนนะฮะ ฝาโครงฝาเครื่องพี่ๆสังเกตนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยนะครับอันนี้คือเครื่องแท้เดิมนะฮะถ้าเครื่องมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้าศูนย์ warranty ศูนย์ยังเหลือแน่นอนนะครับปั๊มติ๊กหัวช่วงหัวฉีดนะครับ สบายหายห่วงแน่นอน สายพงสายพานทำงานปกติ น้ำยา coolant น้ำยาหล่อเย็นนะครับ เช็คใหม่ตลอด นะฮะ ถ้ามีผิดปกติเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายต่อได้เลย เพราะว่าวารันตีศูนย์ยังเหลือ นะฮะโครงสร้างตัวรถสวยมากพี่ๆ พัดลมนะครับนี่ทำงานปกติเลยนะฮะเสียงเครื่องไม่ดังนะครับสำหรับตัว 1.8 นะเสียงเครื่องเงียบๆแบบนี้กล่องฟิวส์กล่องรีเลย์นะครับ ซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะฮะพวกนี้สวยหมดนะครับ ฝาโปร่งไม่เคยถอดแกะนะฮะ เนี่ยฝาโปร่งเดิมเลยปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะฮะแผ่นกันความร้อนยังตึงนะครับรูระบายอากาศฝาโปร่งติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับพวกนี้ครบหมดนะครับแล้วสีเสมอกันทั้งคันนะฮะติ๊กเกอร์อยู่ครบอันนี้คือ GR เดิมแท้จากโรงงานนะพี่ๆนะ ครับเป็นตัวเดิมเดิมๆเลยชุดแต่งจากโรงงานเลยน็อตยงน็อตยึดเดิมๆนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะราคาเขาปรับลงมาเนี่ย นะครับ เยอะมากนะฮะบอสผมเนี่ยปรับเยอะมากนะจาก 700,000 กว่านะฮะเหลือเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis GR Sport 1.8 โฉมปี 2022 ติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดทอโต้เบอร์โทรด้านล่างนะครับ 064-843-6587 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ